กราบสวัสดีช่องสาระสาระจับฉ่ายสองนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่กดติดตามจะพลาดกับแนวทางของแอดบีช่องสองนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะว่าค่ำคืนนี้เรามีแนวทางตัวไหนบ้างนะจ๊ะ วันนี้ก็คือลาว วี ไอ พี นะคะ ของวันที่สามสิบนะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่งเก้าลูดสามนะคะ ให้ทุกคนนะคะทำการจับมัดกันให้หมดเลยจ้า จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ เอ่อ ชุดเจาะให้เป็น สามหก สามห้า แล้วก็ สามสี่ นะจ๊ะ เลขสามตัวก็จะให้เป็นดังนี้เลยนะคะ แล้วฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสามนะคะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์นะคะ วี ไอ พี ของวันที่สามสิบนะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งเก้าลูดศูนย์นะคะ ทำการจับมัดวินเลยจ้า จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์สอง ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นศูนย์นะจ๊ะ ต่อมานะคะจะเป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะทำการวิ่งหนึ่งนะคะ และก็ลูดสองนะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ ทุกคนจะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น สองสี่ สองสาม แล้วก็ สองหนึ่ง นะคะ ทำการเลขสามตัวให้เป็นดังนี้ ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นสองเด้อจ้า ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์ของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ วิ่งศูนย์รูดเจ็ดนะคะ ทำการจับมัดให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แล้วก็ เจ็ดศูนย์ เลขสามตัวให้เป็นดังนี้นะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นเจ็ดนะคะ เราจะลงให้ทุกคนทุกวันในช่องนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ไว้ให้ด้วยจ้า จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเรานะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกคน